จารย์ที่ยึดถือว่าพระพุทธวจนะเนี่ยใช้จาก ฉบับไหนแล้วก็
อ่าฮะ
เอ่อมันจะตรงกันกับประเทศอื่นหรือไม่นะครับ
อือฮึ
อันนี้ก็คือ เอ่อและและและเท่าที่ผมจำได้เนี่ยก็คือว่า ถ้ามีคำว่า ตถาคตกล่าวไว้ท่านอาจารย์ก็จะถือว่าสิ่งนั้นเป็นพระพุทธวจนะ
อือฮึ
อันนั้นมันอยู่ในพระไตรปิฎกไทย ใช่หรือไม่นะครับ
อ่าฮะอ่าฮะ
เรียนถามกว้างๆแค่นี้ครับ
อ่าฮะ <coughs> เป็นอย่างนี้ เราไล่หลักฐานเลยนะเอามาไล่หลักฐานกันใหม่ สมมติว่า <coughs> เอาแค่ประเทศไทยก่อนนะยังยังไม่ต้องไปต่างประเทศนะเดี๋ยวจะขยับไปต่างประเทศต่อให้ดู เอาแค่ประเทศไทยก่อนตอนเนี้ยสองสำนักใหญ่ในประเทศไทยคือมหามงกุฎมหาจุฬาคือสองสำนักนี้ นี่คือของมหามงกุฎเก้าสิบเอ็ดเล่มโยมไปดูวัดธรรมยุทธ์ทั่วประเทศจะเจอพระไตรปิฎกตัวนี้ วัดมหานิกายทั่วประเทศจะเจอพระไตรปิฎกชุดนี้สี่สิบห้าเล่มชุดนี้ เก้าสิบเอ็ดเล่ม สองตัวเนี้ยเขาบอกเขาเอามาจากบาลีสยามรัฐตัวนี้ นะบาลีสยามรัฐตัวนี้ <coughs> ปีสองห้าสามแปดยังไม่ใหม่พอนะอ่ายังไม่เก่าพอมีเก่ากว่านี้อีก ตอนนี้เราได้ไม่ได้ติดมานะอ่าเดี๋ยวเอาให้ดูในจอเอา <coughs> ตอนนี้เราได้อ่า บาลีสยามรัฐรุ่นปีสองสี่หกแปด อ่าเพราะเราไปซ่อมให้ของมหาจุฬานี่คือรุ่นปีสองสี่หกแปดเลยถ่ายรูปเก็บไว้ที่วัด นะ อ่า จากนั้นเนี่ยเรามีเวอร์ชั่นตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ห้า นะรัชกาลที่ห้าก็คือตัวสองสี่สามหกอ่าลองให้ดูสองสี่สามหก ตอนนี้เขาถ่ายเป็นไมโครฟิล์มเก็บไว้หมดนะ เพ <coughs> ราะนั้นไล่เลียงไปไล่เลียงทุกๆสำนัก นะ อ่าอันนี้สองสี่สามหก นะ อักขระเปลี่ยนยังไงอาตมาเอามาเปรียบเทียบให้หมดเวลาโยมโค้ดเข้าไป ถ้าโยมอพอจำบาลีได้โยมลองดูคำว่าพันเต คำว่าพันเตดูสิสมัยรัชกาลที่ห้าใช้วรรณยุกต์เนี่ยสองตัวไม่เหมือนกับในปัจจุบันที่บาลีใช้พอนอและจุดข้างล่างแล้วก็สระเอต่อเต่าเห็นนะ แต่สมัยรัชกาลที่ห้าจะใช้แม่นอากาศแล้วก็ตัวหยักๆคล้ายๆเลขเก้าตัวนี้ นะ เราต้องการหลักฐานเก่าเพื่อมาเปรียบเทียบวิเคราะห์ว่ามันถูกเปลี่ยนแปลงไปยังไงบ้างนะอะไรเปลี่ยนแปลงแต่อักขระนี่ไม่เปลี่ยนแต่พวกวรรณยุกต์นี่เปลี่ยนแต่เปลี่ยนไม่เยอะ นะ นั้นตรงนี้โรงเรียนในร้อยเนี่ยได้ถ่ายเป็นไมโครฟิล์มไม่หมดนะเก็บข้อมูลเอาไว้และตัวนี้เราก็จะเอามาซ่อมให้เขาด้วยนะแล้วเราก็จะถ่ายนะสแกนไว้ทั้งหมดนะ <coughs> อันนี้ท่านผู้ทาสธรรม นะ อันนี้ท่านผู้ทาสทำ อ่า ท่านผู้ทาสเนี่ย ใช้จากไหนท่านผู้ทาสมหาจุฬามหามงกุฎนะ ใช้จากตัวนี้ตัวเดียวใช้จากที่รอห้าทำ ไล่หลักฐานก่อนนะเพราะนั้นเอาแค่ในประเทศไทยนะหลักฐานที่เก่าที่สุดคือตัวของรัชกาลที่ห้า นะ <coughs> มาอย่างนี้นะ รอห้าเนี่ยเอามาจากไหน รอห้าเอามาจากรัชกาลที่หนึ่ง นี่คือข้อมูลที่อธิบดีกรมอัยการสมัยรัชกาลที่ห้าเก็บข้อมูลเอาไว้ ว่าใครทำอะไรบ้างในรัชกาลที่หนึ่งนะ รอห้าใช้ห้าปี ในการที่ประชุมพระร้อยกว่ารูปที่วัดพระแก้ว นะ แปลจาก พระไตรปิฎกที่รัชกาลที่หนึ่งทำเอาไว้ด้วยอักษรขอมที่เก็บไว้ที่หอมณฑลธรรมวัดพระแก้วเอามาแปลเป็นอักษรสยาม และลงมาจนไล่เรียงเป็นปัจจุบันนี้ นะเพราะนั้นแต่ละคนไม่ได้ใช้ข้อมูลอื่นเลยนะทุกคนยิงไปที่บาลีสยามรัฐตัวเดียวนะ ทีนี้รอห้าใช้ข้อมูลจากไหนโยมรอห้าใช้ข้อมูลจากรอหนึ่งปีสองสามสามหนึ่งรัชกาลที่หนึ่งขอประชุมพระทั่วประเทศสองร้อยกว่ารูปประชุมกันที่วัดพระศรีสรรเพชญคือวัดมหาธาตุยุวราชรังสฤษฎิ์ปัจจุบัน นะ ใช้เวลาห้าเดือนในการคัดลอกพระไตรปิฎกใหม่ทั้งหมดโดยยืมมาจากลาวและรามัญสองประเทศเพราะตอนนั้นหลักฐานของไทยกรุงศรีถูกเผาเกลี้ยงหมดพระไตรปิฎกไม่มีในประเทศไทยรัชกาลที่หนึ่งเห็นประโยชน์ตรงนี้ขอประชุมพระช่วยกันลอกจึงลอกใหม่หมดเลยนะ ใช้เวลาอยู่ห้าเดือนรอหนึ่งเนี่ยไป บัญชาการเองเลยถวายอาหารเช้าถวายน้ำปานะตอนเย็นทุกวันตลอดเวลาห้าเดือน และสังเกตว่าไม่มีถวายอาหารเพล เห็นนะแสดงว่าอาหารเพลเนี่ยเพิ่งมายุคใกล้ๆนี้เองและเช็คในพระสูตรในครั้งพุทธกาลพระฉันมื้อเดียวไม่มีมื้อเพล โยมไม่สามารถสแกนหาคำว่ามื้อเพลเจอเห็นนะเราดูความผิดเพี้ยนมาเนี่ยมันอยู่ใกล้ๆนี้เองโยมไม่ได้ไกลเลยรอหนึ่งไม่มีถวายอาหารเพลห้าเดือนเนี่ยไม่หลุดไปถวายอาหารเพลสักวันเลยเหรอไม่มีโยมมีแต่เช้ากับเย็นเย็นเนี่ยคือถวายน้ำปานะเช้าคือถวายอาหารเช้าแค่นั้นเองในประวัติศาสตร์จารึกเอาไว้นะ จากนั้นเนี่ยรอหนึ่งมาจากไหนถ้าโยมไปที่หอพระไตรปิฎกนานาชาติอักษรศาสตร์จุฬา เขาจะมีบันทึกตั้งแต่ว่ารอหนึ่งเนี่ยไปเอามาจากยุค <coughs> ล้านนาและทวารวดี ซึ่งทวารวดีในยุคนั้นเนี่ยเราเจอ หลักฐาน ที่ลพบุรีและที่เพชรบูรณ์นะเป็นก้อนศิลาตัวนี้ นะสลักอะไรอักษรปัลลวะภาษาบาลีอักษรปัลลวะภาษาบาลีที่ลพบุรีสลักอะไรสลายตนะปัจจยาผัสโสเพราะมีสลายตนะเป็นปัจจัยจึงมีภาษาตรงไหมตรงกับบาลีสามรัฐเดี๋ยวจะโยนไปให้ดูประเทศอื่นทั่วโลกนะ ที่เพชรบูรณ์ตัวนี้สลักเหมือนกัน ปฏิจจสุบาทเหมือนกันอักษรปัลลวะภาษาบาลีเหมือนกัน นี่ เพราะดับเวทนาตัณหาก็ดับเวทนานิโรโทเวทนานิโรธาตัณหานิโรโทตรงกันเป๊ะ นะนักภาษาศาสตร์แปลออกมาได้อย่างนี้ นะ โยมลองไปดูว่าทวาราวดีเอามาจากไหนทวาราวดีเอามาจากพระเจ้าโสกมหาราช พระเจ้าโสกมหาราชอยู่ประมาณสองร้อยปีหลังพระเจ้าปรินิพพาน เกิดศรัทธาในพระศาสนาทรงสมณทูตไปเก้าสายกระจายคำศาสดาไปทั่วโลก นะ พระเจ้าโศกมหาราชเนี่ยสลักข้อมูลลงในเสาหินอโศกนี่คือเสาหินอโศกถ้าโยมไปที่อินเดียโยมจะเห็นอักษรพราหมีภาษาปรกิต นะ นี่เป็นต้นกำเนิดอักขระอินเดียของปัจจุบันเหมือนกับเรามีศิลาจารึกพ่อขุนรามคำแหงนะเป็นต้นกำเนิดอักขระของเรานี่คือที่พิพิธภัณฑ์ในอินเดีย นะเขาจะมีอักขระเลยเรียงตั้งแต่เสาหินอโศกมาถึง ยุคปัจจุบันของเขาอักขระเขาเป็นยังไงมีพัฒนาการยังไงบ้างนะ เพราะนั้น <coughs> พระเจ้าโศกเอามาจากไหนเอามาจากการทรงจำของพระในครั้งพุทธกาลเพราะอยู่เฉียดเฉียดพระเจ้าประมาณสองร้อยปีแค่สองชั่วคนแค่นั้นเองยังมีพระที่หลงเหลืออยู่จากครั้งพุทธกาลนะ ได้จากการทรงจำที่ถ่ายทอดกันมามุขปาฐะถ่ายทอดทางปาก นะ เพราะนั้น ในช่วงที่มีการสังคายนาตั้งแต่พระอรหันต์ห้าร้อยรูปก็ถูกทรงจำมาและถ่ายทอดนี่คือลำดับนั้นหลักฐานเดียวกันหมด ทีนี้โยมไปดูว่าหลักฐานนี้กระจายไปทั่วโลกที่ไหนบ้างล่าสุดที่เราอัญเชิญมาจากนอร์เวย์ คือใบลานที่อัฟกานิสถาน นี่คือสถานที่ที่ไปเจออัฟกานิสถาน ถ้ำ นะถ้ำอันนี้นะ และนี่คือเศษซากที่เจอ ใบลานเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อย และเอามาต่อกันนะนักโบราณคดีก็แยกแยกนี่เป็นนักโบราณคดีชาวญี่ปุ่นทำกันหลายคน เอามาต่อได้เป็นใบลานอย่างนี้เห็นไหมโยม อ่าเป็นตัวอักษรไม่ใช่ง่ายนะเล่นกันหลายปีแปลเป็นโรมันกลับมาเป็นภาษาไทยเป็นยังไงเป็นเรื่องอบายมุขหก ถ้าแปลผิดต่อผิดมันจะแปลออกมาเปลี่ยนร้อยอย่างนี้ได้ไหมไม่ได้โยมนะ มันออกมาเป็นภาษาว่าอริยสาวกไม่เสพทางเสื่อมแห่งโภคะหกทางเป็นอย่างไรเล่าพระบดีบุตรการตามประกอบในธรรมเป็นที่ตั้งแห่งความประมาทเนื่องด้วยของเมาสุราและเมลัยเป็นทางเสื่อมแห่งโภคะเที่ยวตามตรอกซอกซอยเที่ยวไปในที่ชุมนุมแห่งความเมานะการพนันคบมิตรชั่วความเกียจคร้าน เหมือนกับที่เราเรียนสมัยเด็กๆมันข้อมูลที่เราเรียนเด็กๆเนี่ยมันไม่ใช่ข้อมูลมั่วนะเขาพูดมา สองพัน กว่าปีแล้วอย่างนี้ นั้นอาตมาจึงเช็คข้อมูลให้โยมเห็นว่า ข้อมูลพระเจ้าเนี่ยลิงก์กันทั่วโลกโยมจะไปเจอในถ้ำไหนก็ตามขุดมาพวกเฮ้ยตรงกันตรงบาลีสยามรัฐตรงหมดพระสูตรลิงก์กันปั๊บตรงกันหมดเลย เนี่ยโยม และวิธีนี่คือวิธีตรวจสอบแบบโลกนะจะมีวิธีตรวจสอบแบบโลกุตระ ก็คือพระเจ้าบอกคำพระองค์เนี่ยไม่มีการขัดแย้งกันสอดรับกันหมดเลย เช่น ท่านพุทธทาสเนี่ย question mark ไว้พระสูตรหนึ่งไม่รู้บาลีของมอญหรือของประเทศไทยใครลอกผิด พระเจ้าบอกว่าเรากล่าวความสิ้นอาสวะเพราะอาศัยปฐมฌานทุติยฌานตติยฌานจนถึงสัญญาเวทิตนิโรธ บาลีมอญถึงสัญญาเวทิตนิโรธบาลีไทยถึงเนวสัญญานาสัญญายนะขาดไปหนึ่งสมาธิคือขั้นที่เก้า ตกลงว่าของไทยหรือของมอญถูกท่านชาติก็ไม่ทราบแต่อาตมาทราบแล้วเพราะโดยหลักการพระเจ้าใช้หลักการคือคำพระเจ้าขัดแย้งกันไม่ได้และคำพระเจ้าจะมีคำตอบในกันและกันเสร็จเรียบร้อย เราหาไปหามาไปเจอพระสูตรหนึ่ง พระพุทธเจ้าเนี่ยอธิบายการหลุดพ้นของพระสารีบุตร ว่าสารีบุตรเนี่ยเข้าสมาธิตั้งแต่ปฐมฌานไล่จนถึงสัญญาเวทิตนิโรธแล้วสารีบุตรมีสติเข้ามีสติออกจนกระทั่งบรรลุเป็นพระอรหันต์นั่นแสดงว่าสัญญาเวทิตนิโรธใช้ในการบรรลุมรรคผลนิพพานขั้นสุดท้ายได้เป็นคำตอบให้กับพระสูตรนี้ว่าของไทยลอกตกไปหนึ่งชื่อสมาธิแค่นั้นเองโยม ใช้คำพุทธเจ้ามาตอบคำพุทธเจ้าด้วยกันเอง พระพุทธเจ้าเนี่ยป้องกันวิธีตรงนี้มาแล้วป้องกันความเสื่อมด้วยการพูดซ้ำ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 กันไว้เยอะๆนะและบทพยัญชนะที่ซ้ำจะไม่มีการผิดเพี้ยนเวลาเปลี่ยนจะเปลี่ยนดึงมานิดนึงดึงมาหน่อยนึง ให้โยมดูเรื่องอนิจจังทุกขังอนัตตานิดนึง การลิงก์กันระหว่างปฏิจจสุบาทกับอนิจจังทุกขังอนัตตาพระเจ้าลิงก์กันอย่างนี้ <coughs> นั้นเราต้องจำบทพยัญชนะพระเจ้าได้แล้วจะรู้ว่าเฮ้ยพระเจ้าหดตรงนี้ไปเติมตรงนี้หดตรงนี้เติมตรงนี้ นะโยมจะเห็นว่าพระเจ้าคมคายทุกคำพูดเลยแล้วโยมจะยิ่งศรัทธาในพระเจ้า ถ้าโยมจำบทพยัญชนะตรงนี้ได้ ตรงนี้คือ การอธิบายปฏิจจสุบาทนะเป็นแพทเทิร์นคำพูดของพระเจ้า โยมดูนะว่าพระเจ้าบอกว่าตถาคตจะเกิดหรือไม่เกิดก็ตามธรรมธาตุนั้นย่อมตั้งอยู่แล้วนั่นเทียวคือความตั้งอยู่แห่งธรรมดาความเป็นกฎตายตัวแห่งธรรมดาความที่ไม่มีสิ่งนี้สิ่งนี้เป็นปัจจัยสิ่งนี้สิ่งนี้จึงเกิดขึ้นเดี๋ยวพระเจ้าจะตัดเชื่อมไปอนิจจังทุกขังอนัตตาโดยที่ตัดบรรทัดนี้ออกแล้วใส่สัพเพสังขาราอนิจจาเข้าไปแทนที่เหลือเนี่ยพูดเหมือนเดิมอ่ะลองดู <coughs> ตถาคตย่อมรู้พร้อมเฉพาะถึงพร้อมเฉพาะซึ่งธรรมธาตุนั้นอันนี้แบบฟอร์มที่โยมต้องจำได้อีกอันหนึ่งนะอ่ะลองดูต่อไป <coughs> นะอันนี้เราเรียกว่าปฏิจจสุบาทนะอ่ะลองดู นี่ <coughs> พระเจ้าตรัสเหมือนกันเลยตถาคตจะเกิดหรือไม่เกิดก็ตามธรรมธาตุนั้นย่อมตั้งอยู่แล้วนั่นเทียวคือความตั้งอยู่แห่งธรรมดาความเป็นกฎตายตัวแห่งธรรมดาแทนที่จะบอกอิทัปปัจจยตาตรงนี้เปลี่ยนนั้นย่อมตั้งอยู่อย่างคงตัวว่าสังขารทั้งหลายทั้งปวงไม่เที่ยง และตถาคตย่อมรู้พร้อมเฉพาะถึงพร้อมเฉพาะบัญญัติแสดงตั้งขึ้นไว้ แพทเทิร์นเดียวกันหมดเลยนะดึงบรรทัดนี้ออกบรรทัดเดียวจึ๊บแล้วใส่ อนิจจังเข้าไปแล้วจากนั้นใส่ทุกขังแบบฟอร์มเหมือนกันเป๊ะเหมือนเดิมลองดู แบบฟอร์มคำพูดเหมือนเดิมทุกอย่างตัดบรรทัดนี้ออกไปว่าสังขารทั้งหลายทั้งปวงเป็นทุกข์เห็นนะที่เหลือพูดเหมือนเดิม นี่แหละสไตล์การพูดพระเจ้า พระเจ้าจึงบอกคำพูดของท่านเป็นระเบียบแห่งถ้อยคำยากมากถ้าโยมยังไม่เคยอ่านคำพระเจ้านะจะแกะไม่ออก นะคือวิเคราะห์คำพูดพระเจ้าไม่ออกต้องเสพครบนานๆอาตมาอ่านแต่คำพระเจ้าอย่างเดียวโชคดีที่อาตมาเนี่ยได้เจอหนังสือท่านพุทธทาสห้าเล่ม ที่ท่านพุทธทาสเนี่ยเอาจากบาลีสยามรัฐแต่เอามาเฉพาะส่วนไหนรู้ไหม เอามาเฉพาะส่วนที่พระเจ้าพูดเท่านั้นอรรถกถาไม่เอา อาตมาโชคดีมากเพราะฉะนั้นท่านพุทธทาสเนี่ยทำนำร่องมาแล้ว คือทำเฉพาะคำศาสดาล้วนเท่านั้นไม่เอาคำอรรถกถาเลย นะได้ห้าเล่มแต่เอาเฉพาะอริยสัจสี่ได้อริยสัจจากพระโอษฐ์ภาคต้นภาคปลาย เล่มละพันกว่าหน้านะปฏิจจสมุปบาทอีกพันกว่าหน้า ประวัติที่พระเจ้าเล่าเองจากปากและขุมทรัพย์คือเล่มนี้คำที่ว่ากล่าวตักเตือนสั่งสอนภิกษุโดยตรงสั่งห้ามหมดเลยนะพระดูหมอดูฤกษ์ดูยามปลุกเสกเลขยันต์ทำน้ำมนต์ผิดหมดนะเป็นศีลของพระ ซึ่งศีลของพระทั้งหมด สองพันสี่ร้อย กว่าข้อนะถูกบรรจุลงหมดนะเดี๋ยวปลายพรรษาเนี่ยจะออกหนังสือศีลของพระระดมพระนั่งนับศีลทั้งหมดไล่เรียงในวินัยปิฎกแปดเล่มแล้วเอาที่เฉพาะพระเจ้าตรัสไว้เพียวๆเท่านั้นศีลของพระทั้งหมดไล่ตั้งแต่ข้อแรกไปเลยโยมจะเห็นเลย สองพันสี่ร้อย กว่าข้อมหาศาล นะ ไม่ใช่สองร้อยยี่สิบเจ็ดนะ อ่า